วันนี้เมนูอะไรครับคุณยาย
ทอดจักจั่นจ้า ตำใส่มะม่วง
ทอดจักจั่นเด้อ มาเด้อพี่น้องเอ้ย คั่วจวดๆ เลย บ่ต้องใส่น้ำมันเลยบ่นี่
ใส่นิดหน่อย
อ๋อ ใส่นิดหน่อยเนาะ
ใส่นิดหน่อย
อ้าว บาดนี้ตำใส่มะม่วงละบาด ครัวยายคายแซ่บอีกแล้วครับท่านผู้ชม หลังจากได้จักจั่นมานะครับ แซ่บ ตำพริก
จ้า
หอมแดง
หอมแดง มื้อวันพระซื้อเห็ดบดมา พากันมาแกง แซ่บ
เครื่องเคียงก็จะมีปลาแห้งผสมด้วยนะครับ วันนี้ก็บักม่วงส้ม ขาดไม่ได้นะครับ ตำจักจั่นเนี่ยต้องใส่บักม่วงส้มด้วย
พอชิมๆ ไปก็ซื้อมาเลย
จักจั่น ปลาลงไปนะครับ ตำหยองเข้าไปนะครับ สมปุสมปุ้ยวันนี้ จักจั่น ซาเด้อ ป้าโถ
ได้ไปกันหากันแล้วเด้ แล้วก็ได้อาหารให้หลายอย่าง
พายเรียบร้อยแล้ว ตำโปโลกโปกเลก
จ้า ม่วงได้บัด
ใส่มะม่วงเข้าไปเลย จวดเลย อุ้ย นอนเศร้านะครับ เป็นเมนูตามฤดูกาลนะครับ หากินยากในหลายพื้นที่อาจจะไม่มีปลาเข้าไป เยาะๆ เดี๋ยวจะกินให้เบิ่งนะครับ วันนี้เนี่ยเตรียมพร้อมเลยนะครับ นี่เนาะ เติมเข้าไปนะครับ แม่บุญล้ำก็ใส่เข้าไป แล้วก็คลุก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 นะครับ
ได้แล้ว
พอดีเลยบ่
จ้ะ บ่พอดีเลย
ขาดหยังล่ะ
ขาดน้ำปลา
เพราะว่าเรียบร้อยแล้ว พร้อมจะรับประทานแล้วนะครับ พรีเซนเตอร์ชั้น ปกติสมัยตะกี้เพิ่นกินกับหยัง ตำจักจั่น นอกจากกิน นี่กินกับผักกับหยัง หรือบ่ายข้าวโลด
เขาเจ้ากินเลย
ไหลแตกจั๊วะๆ เลย